สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับในคลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้นะครับ ซึ่งเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ เป็นนักหาเหรียญขายนะครับหาเหรียญในที่นี้นะครับ ที่บอกว่าหาเหรียญขายนะครับ ไม่ได้หาจากระบบหมุนเวียน อาจจะไปหาซื้อมาแล้วก็ จะไปขายต่ออีกทีให้กับนักสะสมนะครับเพื่อจะเก็งกำไรนะครับ แต่ท่านรู้หรือไม่ว่า บางเหรียญนั้น มีการดัดแปลงมา เพื่อจะหลอกขายให้กับนักสะสมที่ยังศึกษาไม่ได้ดีพอนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้ วิธีดูเหรียญที่โดนดัดแปลงมากับเหรียญแท้เป็นอย่างไรนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ซึ่งปีพศนี้ อาจ จะมีผู้ที่ไม่ประสงค์ดี ไปนำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบมาดัดแปลงให้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ แต่ว่ามีวิธีดูนะครับผมจะสอนนะครับ จะได้ไม่ไปซื้อเหรียญปลอมมานะครับ ถ้าเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแท้นะครับให้สังเกตให้สังเกตที่หางเลขสีไทยนะครับหางของเลขสีไทยนั้น จะงอหักศอกนะครับจะตั้งฉากนะครับ ส่วนถ้าเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบที่ดัดแปลงมาเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนั้น หางของเลขสีไทยนั้น จะโค้งแบบ slope นะครับ จะไม่ตั้งฉากนะครับถ้าเป็นเหรียญดัดแปลงมานะครับ ต่างกันนะครับสังเกตนะครับ อันดับที่สอง มาดู ขีดนะครับขีดที่อยู่ระหว่าง บอใบไม้มหาสระอาและก็สระอามหาทอทหารนะครับ ดูตามลูกศรที่ผมชี้ให้ดูเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปลอมนั้นจะมีขีดนะครับ จะมีขีดระหว่างบอยไม้มหาสระอาและก็ ระหว่างสระอามหาทอทหารนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้นั้น จะไม่มีขีดนะครับ แล้วก็ มาสังเกต เส้นตรง ที่ลาก ผ่าน เหรียญนะครับ ลายขวางนะครับสังเกตตามลูกศรเลยนะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบที่ดัดแปลงมาเป็นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ขีดนั้นจะลากยาวมาเลยนะครับ สังเกตตามลูกศรเลยนะครับจะลากยาว แต่ว่าถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแท้นั้นจะไม่ลากยาวนะครับ ขีดนั้นจะมาสิ้นสุดอยู่ที่ปลายลูกศรสีน้ำเงินที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ให้สังเกตเลยนะครับ วิธีสังเกตเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบที่โดนดัดแปลงมากับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแท้ สังเกตไม่ยากนะครับ หากใครมีเหรียญแท้ผมก็ยินดีรับซื้ออยู่นะครับถ้าสภาพสวยๆก็ สี่พัน บาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับช่วงนี้ราคาตกนะครับ ถ้าใครมีก็แอดไลน์มาตามนี้นะครับ เห็นนะครับนี่คือ ไอ ดี ไลน์แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์นะครับ